เอาสวัสดีคนดูด้วยนะครับ สวัสดีคนดูทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้จะมาผสมของนะครับถลุงเงินนะครับ วันนี้ผสมไปเป็นแสนบาทแล้วนะครับ รวมล็อตนี้อีกหมื่นนะแสนบาทนะคนดู ล็อตนี้อีก 10,000เห็นจอปะแชร์แล้วพี่อาร์ม
รอ รอชมมันเจ๊งเลยนะครับน้องๆหนูๆ
เห็นจอปะแชร์แล้ว
เห็นละ
เก็บของก่อนนะ
รอชมมันเจ๊งได้เลยครับ มันชอบไปฝัดโปรไฟล์คนอื่นแล้วครับ
อ้าวนโมเปลี่ยนลงซับแล้วอ่ะ
ไม่มีบัตรละบัตรแพงเกิน
เปิดเสียงหน่อยเงียบเปิดเสียงหน่อย
ไม่อยากซื้อ ไม่มีคูณได้ตังค์น้อยด้วย
55ใบ50ใบ ผสมบวกเปิดไข่เอาให้ยับ เอาให้ยับครับ เอาให้ยับครับ ไป เปิดไข่ลิงก่อนเลย ลิงแรมาก่อนดิ ประเดิมก่อนดิ
คุณเซนคุณเซน
นี่ไง ลิงแรมาแล้วไง
อุ้ย หนึ่งแรงมาว่ะ
อีกชิ้นดิ เมื่อวานเปิด4ใบได้ผมแร2อันนะพี่อามถ่ายหมูดิ
เย็ด
แต่แหวนละ1 เก็บ
ตายปะวะ
ต่อไปกดแคสนะคนดู คลิปมันจะยาวไป
เดี๋ยวตายเลยวะบอทซับอะ
ผสมอีกแล้วนะครับคนดู
ตีจอ
ผสมอีกแล้วนะฮะ
ตายเฉย
ผสมอีกแล้วนะฮะ
พี่นิวอยากได้เสื้อแดงขอแลกเสื้อแดงได้ไหมพี่
เสื้อแดงเลยวะ
เสื้อ ไอ้เนี่ย เสื้อลูกกี้อะใช่ไหมวะ มีสีน้ำเงินอะ
เจ้าอะไรมาแลก
ผมอยากได้สีแดงอะผมมีสีน้ำเงิน
เอาแลกดิ
นี่พี่
เงินแคชยังเยอะกว่าเงินเซ็นอีกนะคนดู จนจัด หน้าไม่เอาดีกว่า หน้าไม่เอาดีกว่า เองมีเสื้อน้ำเงินอยากได้แดงเหรอ
ใช่พี่
มันปล้นกางเกงแดงไปแล้วไง
<laughs> ซื้อ ที่ ตีมแดงตรีมแดง
โด เทน้ำออกให้หน่อยดิ เชี่ยละลายไวจัดแก้วเยติป่วยแล้วก็ไม่ นี่ผสมขาดทุนแบบย่อยยับมหาศาลเลยนะคนดูวันนี้นะ ยับมากนะครับวันนี้ เป็นการผสมที่ยับหมาจัดนะครับ
ทำไมร้านค้า V39 มันเริ่มเยอะแล้ววะ
เป่าเต็มครับ150,000แคสเก็บไว้แล้วกันครับ ไปซื้อสว่านมาขายดีกว่าครับ150,000แคสนะ ซื้ออะไรมาขายดีนะ
วันแม่เดอะจี ได้ระดับดีเจน
ไม่เอาไข่แดงไม่เอา ซื้อเชี่ยอะไรขายดีนะไม่เอาเก็บไว้ผสมดีกว่า150,000ไปเริ่มเลยแล้วกัน100 ชิ้น
เอาวะ ขอบคุณครับ นี่
ประเดิมลิงไปก่อนครับ
แสดง
ไปยาวไปยาวไป นี่ก็เต็บโดน nerf ID นะครับคนดูล่าสุดนะ คา stream เลยนะเติมไป15,000ไม่ได้นะ อันนี้ลองมาแก้มือนะครับ คนดูบอกให้อัดคลิปด้วยแต่ปกติผมไม่ได้อัดแล้วอะผสมมากลัวคนดูจะเบื่อไง คลิปซ้ำไปซ้ำมามีแต่ผสมผสมทุกวัน จะมาสักกล่องไหมเรามาดูกันนะครับ มาแล้วหนึ่ง มาแล้วหนึ่งนะครับ ถ้าหยุดก็กำไรแล้วนะจริงๆอ่ะ เพื่อคนดูครับนิวทำได้ เสื้อบ้างดิ เสื้อบ้างดิ เสื้อน้ำเงินเนี่ยไปดิเสื้อน้ำเงินเนี่ย เสื้อไม่มาว่ะ มือมั่งดิมือมั่งดิ มือแรเลยนะเฮ้ยระดับแรเลยนะเฮ้ย โอ้ยมอมแมมว่ะเฮีย next step โดน nerf จัดคนดู เปิดแม่งเลยไป overload
กำไรกำไร
เหลืออีก70-80กล่อง ไปไหนดิ ไป มาอีกกล่องดิ ขอ over อีก2ชิ้น ขอคืนทุนสักนิดหน่อย ฝันสูงนะไอ้เหี้ย เหลืออีกเกือบ100กล่องเนี่ยมันจะได้หรือเปล่านะ อยู่แต่แรกก็กำไรแล้วนะได้ over ด้วยนะ ผสมยากจริงนะคนดูตอนนี้นะ ผสมยากมากนะครับ ไป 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 ไปไม่มองด้วย ไป ไป จะบอกนะมันจะได้กล่องเดียวไอ้เหี้ย เอาดี GM อัดคลิปอยู่นะเนี่ยอายเขาหน่อยนะ อายเขาหน่อยนะอัดคลิปหน่อยนะ50กล่องแล้วนะมาแค่โอเวอร์อันเดียวนะ พี่อาร์มดูจออยู่วะ
อืม
ไม่ได้ดูอ่ะ
ดูดู
ไม่ได้อะไรเลย ผสมยากจริงนะเว้ยตอนเนี้ย เปิดไข่ก่อนดีกว่าคนดูล้างถ้วยก่อนเว้ย โคตรแย่ ไปชิโนบิ
ผมชิโนบิผมชิโนบิ ซื้อต่อเลยได้ผมอะ
ผมยูนิคเหรอ
ใช่
กูผสมไปละผมยูนิคอะ
มันสีแดงไหมพี่ผมยูนิคอะ
สีดำ
สีดำเหรอของผมแรอะสีแดง
ถังคีเราไม่ได้เจอกันนานแล้วนะถังคีนะ โอ้ย เหลือแค่นี้นะคนดู40กว่าชิ้นนะ เหลือแค่40กว่าชิ้นนะ เห็นแววมาลางๆว่ะ หยุดแต่แรกก็กำไรแล้วไอ้นิวเอ้ย
อุ้ยไปบวกสองใบเลยวะเหี้ยด่านแรกว่าดาว
โอ้ยเฮียเอ้ย เฮ้ยเงียบไปวะแคทแลนด์นะเนี่ย เบื่อว่ะ ลุยแม่งเลยเซิร์ฟเนี้ยแหละเซิร์ฟเฮียอะไรไม่รู้ลุยแม่งให้หมดไปเลยจบจบไปเฮียน่าเบื่อ เวเลตผสมแบบนี้เฮียทีคนอื่นนะไอสัตว์5,000 cash 2กล่อง5,000 cash 4กล่อง ดูเอาดูเอานะคนดูไม่พูดเยอะ คนที่จะเติมแคสมาผสมก็คิดดูกันเอาเองครับ น่าเบื่อจัด
ไม่มีคูณลงซับดีกว่าคูณได้ตังค์เยอะละ เวลาไม่งโคตรดีเลยอ่ะไม่งกว่าจะนับให้ เออพี่อาร์มมีบัตรซับไหมพี่ อาร์มไปยังวะ
พี่อาร์มอยู่วะพี่อาร์ม
ไม่น่าอยู่
ต้องใบละเท่าไหร่วะถึงไม่แพงนะโมจีนอะ
อะไรพี่
ราคาใบจีนอะ
หมื่น 12,000หมื่น
ถ้าราคานอก1.2นี่แพงเหรอ
แพงดิ
แพงเหรอ
เออ
เฮ้ยรองเท้ามา เปิดแม่งเลยวัดใจไปเลยคนดู เออรองเท้าโอเวอร์
ไอ ได้คืนคูณไหมพี่สองอันเลย
ได้ทุนคืนอยู่2ชิ้น
คืนไหม
9,000 ได้ทุนคืนอยู่ ขออีกกล่องหนึ่งไปกำไรบ้างดิขอกำไรบ้างดิ
อันนี้คือกำไร
ไม่อยากได้ทุนอยากได้กำไรเว้ย ไม่อยากได้ทุนเว้ยอยากได้กำไรเว้ย เดี๋ยวเปิดไข่ล่อต่อก่อนเดี๋ยวเปิดไข่ล่อต่อก่อน มีแบบเปิด10ใบทีเดียวปะวะแม่งน่าเบื่อวะ กูผสมจนครบเซตอีกเซตแล้วเนี่ยโอเวอร์เนี่ยเฮียถ้าไม่ขายเนี่ย เหลือไว้สัก10ใบอันนี้เหลือสัก40นะครับตามสูตรเรานะครับตามสูตรพีทาโกรัสที่เราคิดกันไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะย้าย V ไป V สุดท้ายนะครับ V 17ชิโนแรมาดิ ชิโนยูนิคแม่งราคาขึ้นว่ะนะโม
ใช่พี่ผ้าพันคอเห็น
และขายออกด้วยนะ พวกผ้าพันคอพวกเสื้อเกงอะไรเนี่ยมันสวยไง
78M ใช่ ดีผมได้มาถูก
ไป 9,000 ได้มา3ชิ้น ก็รวมๆก็เท่าทุนนั่นแหละคนดู ไม่รวมไข่ที่เกลือไปอีกนะไข่ไม่ได้เลยนะ แต่แคสยังเหลืออยู่ไง แค่นั้นละ แล้วโมมีเอ็มในตัวปะ
มี 7M พี่
ทำอะไรอยู่วะฝากดึงกล่องให้พี่หน่อยดิ
ฟาร์มอยู่ครับ
ดึงกล่องผสมให้หน่อยกล่องละ50,000อ่ะ
สักครู่สักครู่
จะได้ไม่ต้องโดนภาษี ดึงมาสัก10กล่อง
โอเคครับ
V39
เอาบัตรอันนี้มาแลกก็ได้บัตรจีนอ่ะ
แมวเดี๋ยวคืนเป็น M นั่นแหละ
อ่ะโอเค
เกงรองเท้าถุงมือเสื้อกัน
ลงชิวๆลงตัน เบื่อไอ้หน้าบอสจีนแล้ว
อยู่ไหนแล้วอ่ะเองอ่ะ
อยู่ถึงด่านไอ้ทหารแล้ว
ไป มาอีกกล่องที่คนดูไป อีกกล่องดิเฮียขอร้องขอกำไรหน่อยไม่อยากเท่าทุนไอ้เฮียไป ไป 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 กล่องหมดเรียบร้อยครับ เปิดไข่รอดีกว่าคนดู เผาเงินจัดๆคลิปนี้ ถ้าเท้าโอเวอร์ไม่มาคืองอมมากนะครับคนดู เปิดไข่ก็เกลือทำอะไรก็เกลือ
ตายไปดิไอ้เหี้ยซับ โดนวันฮิตไปดิโดนวันฮิตไปดิ
จบแล้วไงนะโม
ก็จะไปเหลือ ไอ้ โจ๊ก
รวมๆแล้วน่าจะขาดทุนนะคนดูคลิปนี้ เหลือแค่11ชิ้น เติ้ลอยู่วะเติ้ลโอ้ยใครอยู่บ้างวะเอากล่องมายืมก่อนดิ
ว่าไงว่า
ดึงกล่องให้หน่อยดิกล่องผสมอ่ะ10กล่องอ่ะ
จบแล้วนี่จบแล้ว
ได้ แป๊บนึงแป๊บนึงจะจบลงละ
นึกว่าลงแล้ว
ออกมาก่อนเลยกูให้บัตรก็ได้บัตรตันเนี่ยใครว่างเนี่ยมีเอ็มในตัวเนี่ย
จบแล้วจบแล้ว จบแล้วจบแล้ว
เดี๋ยวเหลือ11กล่อง จะได้ปะวะไอ้เหี้ย โอ้ยถ้าโอเวอร์ไม่มา2ชิ้นนี่คือกูขาดทุนแบบยับเยินจัดนะคนดู ยังดีนะแม่งมาให้กู2ชิ้นไอ้เหี้ยดูดิ ได้ผมกระเท้ามา แล้วก็มีเสื้อเกงหน้ามืออยู่เฮ้ย3อันหลังนี้ก็หาไม่ยากนะ ขายครบเซ็ตเลยเดียว
เมื่อกี้กล้องนะ
10กล่อง
อะไรวะ
แล้วลงทุนเท่าไหร่
ทุนเยอะอยู่ 9,000
10กล่อง
ไปลุยนิวจัดไป10กล่องไอ้เหี้ย ขอให้ได้ขอให้โดนเถอะไอ้เหี้ย ขาดทุนมาเยอะมากแล้ววันนี้ผสมไปเป็นแสนบาทคนดูกูไม่ได้เล่นนะวันนี้จริงจังนะ ทีละหมื่นสองหมื่นทีละหมื่นสองหมื่นเนี่ยใน stream ใครดูอยู่น่าจะรู้นะแค่ใน stream ก็30,000แล้วนะ ไป ไป ขึ้นชื่อให้ดีใจหน่อยดี ขึ้นชื่อให้ดีใจหน่อยดี โอ้ย ปาฏิหาริย์ไม่มีจริงครับหมดแล้วคือหมดเลยครับปาฏิหาริย์ไม่มีจริงครับ เรียบร้อยครับหมดเกลี้ยงครับ เกลี้ยงครับก็เท่านี้ครับได้แค่นี้นะครับ 9,000 กว่าบาทเอ้ยค่าบัตร 9,000 ค่าไข่อีกนะฮะอย่างละ50ใบนะครับ ก็ตามนี้เลยครับคุณดู อย่าสรรหาผสมครับ ผมเตือนคุณแล้วครับ อย่าสรรหาผสม